Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับ Hazel Eye อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวสวนผึ้ง one day ในสไตล์ของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวสวนผึ้งกันแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พักที่ Charisma Resort ค่ะ เป็นที่พักที่แบบเราชอบมากเลย เพราะว่าเป็นที่พักแบบ น่ารักมากแล้วก็เป็นสไตล์แบบสบายๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเดิน เที่ยวไปเดินดูนะคะใน คาริสม่ารีสอร์ทกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะพาทุกคนไปเที่ยวในสวนผึ้งกัน ว่าวันนี้กิจกรรมที่เราจะทำมีอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Scenery เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้น่าจะเป็น คลิปในการที่อยู่ใน Scenery ทั้งวันเนอะเพราะว่าที่นี่กิจกรรมเยอะมากเลยตอนเราเข้ามาเนี่ยก็เห็นน้องหมากำลังต้อนเป็ดกันอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าว่าข้างใน Scenery มีอะไรบ้าง น้องหมูนะคะอันนี้เป็นหมูแคะใช่ปะน่ารักมากเลยอ่ะเขาให้นมได้ด้วยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเรา <laughs> อุดอุด พี่มิกจะพาเราไปเที่ยวชมในฟาร์มว่าในฟาร์มเนี่ยมีกิจกรรมหรือว่ามีน้องสัตว์อะไรบ้างนะคะ ค่ะ
เขาดูด้านนอกกิจกรรมจะแยกโซนกัน
ค่ะ
Scenery เนี่ยมิกว่าเป็นเหมือนกับ Mixed Use ที่มีบ้านพัก ฟาร์มท่องเที่ยว ร้านอาหาร คาเฟ่ลำธารคาเฟ่ห้องกระจก
อืม
นะฮะซึ่งมีหลายอย่างมากเลย เรามี ATV ให้บริการนะฮะเรือใบ แล้วก็
ต้องมีเรือใบด้วยใช่ไหมคะ
มีเรือใบด้วย
โอ้
แต่เดี๋ยววันนี้น้องมิกจะพาเราไปดูหลาย
นะครับ
ๆ ที่ใน Scenery เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับยินดีครับ
ตามไปดูกันเลยครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในโรงโชว์น้องแกะนะคะ เรากำลังจะดูโชว์น้องแกะกันค่ะ
ท่านประธานขึ้นมาหนึ่งสองสาม โอเค ท่านประธานของเรามาแล้วนะค สำหรับแพนด้าแกะสายพันธุ์ไทยรอเดียว
ครับเราอยู่กับครูฝึกของ The Scenery นะครับ เป็นครูฝึกที่ฝึกแกะแล้วก็ฝึกสุนัขใช่ไหมครับ
พวกเราจะมีชื่อทีมว่า Scenery Sheep and Dog Show
Scenery Sheep and Dog Show
ก็จะมีแบ่งเป็น2 part ทั้ง Sheep Show แล้วก็ Dog Show ของผมชื่อโบครับ รับหน้าที่เป็น
อ่า
MC พิธีกร ถ้า Sheep Show วันหนึ่งวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ที่ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 5 รอบครับ
ห้ารอบโอ้
ใช่ครับ เฉพาะ Sheep Show ครับ
อืมน้องแกะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยโชว์อยู่ประมาณ 5 นาที ไม่เกิน 5 นาที
แต่อันนี้เป็นห้องแอร์ด้วยเนาะเย็นสบาย
เป็นห้องแอร์ด้วยครับ แต่ว่าเราเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะน้องแกะเนี่ย จะใช้วิธีการควบคุมอุณหภูมิ ไม่ให้มันมีการแบบเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน
อ่า
ไม่ให้มันสวิงกันเยอะ
อ่า
เพื่อเขาจะได้ปรับตัวได้ทั้งอยู่ด้านในแล้วก็อยู่ด้านนอกได้ ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่มาเที่ยวแล้วมาดูโชว์ตรงนี้ไหมครับ ในใจเราเลยอยากจะบอกอะไรกับคนที่มาดูว่าเฮ้ยเราเหนื่อยนะเราฝึกมานานแล้วเราตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย
โชว์แกะแล้วก็สุนัขต้อนแกะของเราเนี่ย เป็นที่แรกของ ประเทศไทยและที่แรกของ Southeast Asia เราอาจจะเคยเห็น สุนัขต้อนแกะหนึ่งตัววิ่งต้อนฝูงแกะเป็นร้อยเป็นพันตัว แต่นั้นคือเป็นการต้อนที่ง่ายมาก นะครับ แต่ว่าการโชว์ต้อนแกะของเรา เป็นการต้อนฝูงขนาดเล็ก ซึ่งแกะเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำตามจ่าฝูงทำตามผู้นำไม่มีตัวไหนนำเขาก็จะไม่ไป นะครับ แต่ว่าเราสามารถ โชว์การควบคุมฝูงแกะขนาดเล็กได้เนี่ยถือว่าเป็นโชว์ที่หาดูได้ยาก แล้วก็นอกจากโชว์ต้อนแกะธรรมดาเราจะมีโชว์ที่ ใส่ กายกรรม ใส่ความน่ารัก ใส่กิมมิค โชว์แต่ละอย่างลงไปหลายอย่างเลยในการโชว์ต้อนแกะแต่ละอย่าง ถ้ามาชมแล้วถูกใจแน่นอน แล้วก็โชว์แกะ น่าจะเป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทย หรือที่เดียวในโลกก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนฝึกแกะเหมือนกัน โชว์แกะเหมือนกัน อยากจะให้มาชมครับ เขาไม่ได้ทำได้แค่กินหญ้า โชว์ความน่ารักเป็นวัน แกะของเรามีมากมายหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีสายพันธุ์เฉพาะที่ The Scenery Vintage Farm ของเราได้เพาะพันธุ์แกะสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา น่ารักมากขนนุ่มมาก
ได้ครับยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจตรงโซนฝึกสุนัขนี้นะครับกับ การโชว์แกะนะครับครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ต้อนแกะสายพันธุ์นี้เข้ามา มีทั้งหมด 15 ตัว ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสุนัขต้อนแกะของเราทุกตัวได้เลย เอาล่ะมาหรือยังมาแล้วครับมาเป็นขบวนกันเลยโอ้โห มากันแล้วครับบอกมาได้นี่เลยลูกมา ครบทุกตัวโอ้โห นี่ขนาดมายังไม่ครบทุกตัวยังวุ่นวายขนาดนี้เลยนะครับผู้ฝึกสั่งหยุดครับ ที่เกี่ยวกับความสูง เดี๋ยว เบอร์มาไงอ่ะ เบอร์ มาไงอะลูกแล้ว เดี๋ยวนี้ขโมยของใครมาเอาเสียงปรบมืออีกครั้งให้ยอดตั้งแก่ของเราด้วยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คาเฟ่ริมน้ำใน The Scenery นะคะก็ สำหรับคนที่ไม่ได้พักนะคะ ก็สามารถเข้าได้แต่ว่าต้องสั่งเซต afternoon tea 1เซตนะคะ1เซตสามารถทานได้2คนนะคะทุกคนก็ตอนนี้ก็กำลังนั่งรออยู่นะบรรยากาศดีมากวันนี้น้ำขึ้นนะคะน้ำขึ้นมาแบบ น่าจะกำลังเย็นสบายเลยเนาะเดี๋ยวเราไปนั่งกินชากันค่ะ วันนี้เราอยู่ Scenery ทั้งวันเลยไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมใน Scenery ทั้งวัน แต่ก็สนุกมากนะคะ เอาจริงๆป่ะ คือทำกิจกรรมแค่ไม่กี่อย่างเองวันเนี้ย น้อยมาก ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย ได้แค่แบบไม่กี่อย่างเอง คือเดี๋ยว ก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวจะไปพักผ่อนที่ในที่พักแล้วเนาะ น้องหมูแคะด้วย สวัสดีค่ะ ไปไหนกัน จะไปไหน จะไปไหน ทำไมตัวหนูมีแต่นมเต็มไปหมดเลย ไปไหนกันคะ หนูไปไหนคะ
เอ้า ติดคดีอะไรครับ
เป็นแกะค่ะ
เป็นแก
เป็นแกะรับบาป
ส่วนนี้ไม่โซนอะไรนะครับ
อันนี้เป็นโซน ให้อาหารน้องแกะ
ให้อาหารน้องแกะก็คือแกะเท่านั้นที่จะเข้าไปได้
ใช่น่ารักเนาะดูตัวนั้นสิ
แล้วถ้าหมูทำไปทำข้างในอ่ะ
ก็อยากอยู่กับแกะนี่ไงก่อน
คือเรามาที่นี่กันหลายครั้งแล้วเนาะแต่เราอยากรู้ว่าตอนเย็นเนี่ยน้องแกะเขาเลิกงานกันยังไง เหมือนคนไหม
เหมือนคนเลยเนี่ยรอหน้าประตูเนี่ย
รอหน้าว่าตัว
นี่เพิ่งจะ 5 โมงยังไม่5 โมงเลย แกะร้องเนี่ยดูดิโหจ้องกันแล้วเนี่ย จ้องกันแล้วเนี่ย ไม่ได้จ้องอาหารนะจ้องเลิกงาน ถ่ายก่อน
นี่น้องๆกำลังรอเลิกงานอยู่นะครับ
ใช่ อะไร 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 อะไร
จะสังเกตได้ว่าจะมาออที่ประตูเลย
นี่นี่ นี่แสดงว่าคนเปิด
อ๋อเนี่ย
คนพาเลิกงานแน่ๆ
เฮ้น้องแก่กำลังจะเลิกงานแล้วนะ เลิกงานแล้วน้องเลิกงานแล้วนะคะ โอ้โห วิ่งซิ่งมาก
อยากกลับบ้านกันมาก จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
นี่น้องก็จะมา เลิกงานแล้วก็มากินข้าวตรงนี้นะครับ นี่เลย
ตลกไหม
น่ารักมาก
<laughs> ทุกคนค่ะวันนี้เราอยู่ Scenery ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้านะคะจนเย็นเพราะกิจกรรมเราเยอะมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกันดีกว่าตอนนี้เริ่มเพลียเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่าเอ๊ะวันนี้ มีบาร์บีคิวนี่นะเดี๋ยวเราไปทำบาร์บีคิวกินกันดีกว่าแล้วก็เข้าห้องพักกันไปกันค่ะ
สนุกมากนะวันนี้
สนุกเนาะ <laughs> วันนี้แบบได้เห็นอะไรหลายอย่างมากเลยเนาะ
ใช่
ดี
ที่นี่ดูแลสัตว์ดีมากเลยนะ
ดูแลสัตว์ดีมากแล้วก็คือสะอาดแบบ สะอาดมากคือเขาทำความสะอาดทุกวันเลยค่ะคือทุกวันเลย บางเห็นบางโรง อ่า ทำความสะอาด2ครั้ง ต่อวัน
ทานนะคะก็คือเอาแป้งทาน้ำมันนะคะทาจนถึงขอบด้านบนเลย
อ๋อคือทาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เวลามันสุกมันจะได้ไม่ติดกระทะ
อ๋อ
ค่ะ ก็คือน้ำมันเสร็จแล้วก็เทเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ใส่เนยทั้งหมดเลยอันนี้คือชั่งตวงมาพอดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อคือใส่ให้หมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ ข้าวโพดแล้วก็เกลือแล้วก็ไปอังไฟอะค่ะปิดแล้วก็อังไฟจนมันเริ่มเดือดอะค่ะมันจะเริ่มแบบป๊อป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 เนี่ยเราก็จะต้องเริ่มคั่วแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยสังเกตอะค่ะแบบว่ามันจะใกล้ไหม้หรือยังก็แบบยกห่างจากไฟนิดนึง
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีถังมาให้ใส่แบบว่า
โอ้ คนชิ้นใหญ่มากโอ้หนักเลยเนี่ย หนักเลยนะ ชิ้นใหญ่มาก
ชุดเท่าไหร่มั้งนะครับ
อันนี้เป็น เอ่อ เรื่องราคาเหรอ550ใช่ไหมอันนี้
จำไม่ได้
จำไม่ได้ พี่ติ๋มเป็นคนจ่าย
จำไม่ได้
อันนี้ค่ะเป็น1เซตนะคะเขาก็จะมีหมู1 2 3 4 5 6บาร์บีคิวหมู6ไม้แล้วก็เป็นผักแล้วก็เป็นนี่ค่ะไส้กรอก นี่ แล้วก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่แบบชอบมากและปลื้มมากเลยนะคะทุกคน เซต ข้าวโพดป๊อปคอร์น นี่พี่เขาตวงมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะป๊อปคอร์นเราก็สามารถใส่ไปได้ให้หมดได้เลยค่ะ เซตป๊อปคอร์น อันนี้เย็นนี้ของเราหลังจากกลับมาจากเที่ยวนะคะก็มาพักที่คาริสม่าแล้วก็ ย่างบาร์บีคิวกินกันค่ะ เรากำลังทาเนยให้กับ บาร์บีคิวอยู่นะคะก็มีเนยแล้วก็มีซอสบาร์บีคิวค่ะนี่ทาเนยก่อน หอมมาก อยากกินแล้ว <laughs> อยากกินแล้ว ค่ะบาร์บีคิวชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน
อืม
ใหญ่มาก แล้วเขาแบบเป็นเซตที่
คุ้มนะ
คุ้มมากนะคะเนี่ยบาร์บีคิวชิ้นใหญ่
พี่รออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
รอป๊อปคอร์นนี่แหละ
<laughs> ป๊อปคอร์นเดี๋ยวต้องทำป๊อปคอร์นต่อขอบคุณค่ะ นี่แล้วก็ย่างบาร์บีคิวไว้ก่อน จะคอยกลับด้วย เนี่ยมัน
เอากลับเลยเหรอ
กลับเลยเนี่ยกลับเลย
ไม่ค้างเหรอ
<laughs> กลับเลย
กลับเลย
อันนี้กลับด้านหรือยังคะ
กลับดูเฉยๆแต่ว่า
อ๋อยังไม่สุก
แค่ดูดู
จะได้ทาอีกด้านหนึ่งนะแต่ให้สุกก่อนนะ เดี๋ยวที่เอาถ่านมาเพิ่มค่ะ
ได้ค่ะ <sighs> ก็เช้านี้นะคะเราก็มาทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะก่อนที่เรา จะกลับเนาะ ข้าวเช้านะคะเขาก็เตรียมมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะไปนั่งทานข้าวกันค่ะ ก็มาทานข้าวเช้ากันนะคะที่ที่พักของเรานะคะก็จะเตรียมไว้ให้แบบนี้เลยเป็นคนละ1เซตนะคะก็จะมีโจ๊กแล้วก็สลัดไข่ แล้วก็เป็นเนี่ยอันนี้ถาดนี้เป็น American breakfast นะคะแล้วก็มีโจ๊กแล้วก็เป็นน้ำส้มแล้วก็น้ำเปล่านะคะ โฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะทุกคนแล้วคือตื่นมาอากาศชื้นเหมือนหน้าหนาวเลย อากาศหนาวชื้นเหมือนหน้าหนาวเหมือนแบบหนาวตอนเช้าเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามเพจ Hazel Eye ขอบคุณที่ติดตาม YouTube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ